เตรียมพบบอยแบนด์แดนอีสาน ที่จะมามอบเสียงเอื้อน
อันตัวอ้ายคือดินเบิดค่านางเป็นดังฟ้าคุณค่าต่างกัน
เสียงโอย
มึงบังคับให้กูเป็นหมอลำซิ่งแม่นบ่ เหยียบคันเร่ง
และเสียงความปัง พวกเขาจะมารัวความม่วนมันให้สุขสันต์กันทุกครัวเรือน
รักเจ้า น้องเป็นเช่นฟ้า
บอดี้การ์ดหมอลำเริ่มตอนแรกวันพฤหัสบดีที่ 30 มิถุนายนนี้ เวลา 1 ทุ่มตรง ทางช่อง one31 ดูทีวีทางช่อง one31 และดูย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชัน oneD ดูได้ที่ oneD ที่เดียว